กลับมาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ รอบก่อนเนี่ยหมิวพูดเกี่ยวกับไซส์ S ไปรอบนี้หมิวจะพูดเกี่ยวกับไซส์ เอส แอล นะ สามารถนั่งได้ สอง คนเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมมีไฟโชว์สถานะข้างนอกอันนี้ proud to present มากๆ และบอกเลยว่าใครที่ต้องการสัมภาษณ์งานคุยธุรกิจกัน หรือว่านั่งคุยกันสำหรับ สอง คนตู้นี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ภายในตู้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับ สอง คนนะคะ สามารถเหยียดแขนแล้วก็ยืดขาได้ตามสบายเลย อ่ะ ดูสิ หมิวสาธิตให้แล้วนะ บอกเลยว่ามันกว้างสบายมาก คุยกันได้สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ มีโต๊ะให้สำหรับวางสัมภาระนะคะ แล้วก็แน่นอน power outlet มาให้เหมือนเดิมค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนตัวแอร์แล้วก็ตัวไฟได้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัวไซส์ S เลยสำหรับไซส์ S หมิวบอกรายละเอียดเอาไว้ที่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้เลยนะ และคลิปนี้หมิวขอปิดไปด้วย mood ดีอารมณ์ดีช่วงเย็นๆ เอากีตาร์เข้าไปดีดร้องเพลงได้สบายๆเลยค่ะ และคลิปหน้าหมิวจะมาให้ความรู้อะไรต้องรอติดตามต่อไปนะคะ